Morning မင်္ဂလာပါ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ こんにちは สบายดี ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน คุณโยมทุกท่าน เช้าวันนี้ที่อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ที่ธรรมสถาน Mon Payanaga Raja แห่งนี้ อุณหภูมิวันนี้ 19 องศา ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ตอนเช้าๆ ประมาณตี 4 ตี 4 กว่านี่ก็ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ เปิดประตูเอาไว้นั่งสวดมนต์เรื่อยๆ จนกระทั่งว่าสวดมนต์ใกล้จะจบ ก็สัมผัสถึงความเย็นที่แผ่เข้ามาในหอพระกรรมฐาน สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วต้องเดินไปปิดประตูก่อน เพราะว่ามันเย็น คุณโยมทุกท่าน แล้วอาตมาภาพก็มีผ้าผืนเดียว ไม่ได้มีผ้าคลุม ตอนนี้ต้องไปเอาผ้าคลุมมาคลุมเอาไว้เนี่ยคุณโยม เพราะว่าอากาศเริ่มเย็น ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นเนี่ย อากาศก็จะเย็นเป็นแบบนี้ทุกๆ วัน เอาละคุณโยม เรามาดูปฏิทินกันก่อน ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ปฏิทินตรงกับวันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 6 เหนือ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นตรุษจีน เมื่อวันวานนี้ก็เป็นวันไหว้ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ศักราชใหม่ของญาติโยมสาธุชนพี่น้องชาวจีน ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ กงสีฟ้าชาย เซิ่นอี้ซิ่งหลง ผิงผิงอันอัน ก็เป็นคำอวยพรปีใหม่แบบจีน ผิดพลาดถูกผิดประการใดก็ต้องขออภัยคุณโยมด้วย จำเข้ามาได้นิดหน่อย ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ศักราชใหม่ ก็ขอให้สิ่งที่ดีๆ บังเกิดขึ้นในชีวิตของญาติโยมสาธุชน ทั้งชาวจีนแล้วก็ทั้งชาวไทยพวกเราทุกๆ คน เอาละคุณโยม เรามาดูธรรมะกันก่อน วันนี้ได้น้อมนำเอาธรรมโอวาทของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสีมาคุย เจ้าพระคุณท่านบอกว่าเราต้องทำดีสู้กรรม คุณโยมทุกท่าน มนุษย์คนเราทุกคนเกิดมามีกรรม ญาติโยมทั้งหลาย เรามีกรรม เราเกิดมาเพื่อเสวยกรรม กรรมของเรามีสองประการ ใครทำบุญทำกุศลไว้เยอะ เกิดมาชาตินี้สุขสบาย เพราะว่ากุศลกรรมที่ทำมาส่งผลก็คือมาเสวยกรรมดี แต่ถ้าหากว่าใคร มาถึงตอนนี้เกิดมาในปัจจุบันชาติเนี่ยลำบากเป็นโน่นเป็นนี่นะคุณโยม ก็เพราะว่าในอดีตเนี่ยเราทำสิ่งไม่ดีเอาไว้เยอะ เมื่อเราเกิดมาในภพนี้ภูมินี้เนี่ยผลที่เราทำไม่ดีก็กลายเป็นอกุศลกรรมกรรมดำ ส่งผลทำให้เราเนี่ยทุกข์ยากลำบาก เอาไม่ต้องไปยกตัวอย่างใครที่ไหนไกลยกตัวอย่างอย่างอาตมาภาพเนี่ยคุณโยม เกิดมาปุ๊บ ลิ้นหัวใจรั่ว ไม่ต้องรอลุ้นนะคุณโยมมันเป็นตั้งแต่เกิด ลิ้นหัวใจรั่วลมชักกระตุก เป็นโรคลมชัก โลหิตจาง ความดันผิดปกตินะคุณโยมแล้วก็เป็นภูมิแพ้เป็นหลายอย่าง คนเหนือเรียกว่าจอมเจาะเดาะด้อยคนโบราณเขาเรียกว่าอย่างนั้น แล้วก็ไม่ได้คลอดโรงพยาบาลด้วยนะคุณโยมคุณย่าเป็นหมอตำแยคลอดเองที่บ้าน คลอดเสร็จเรียบร้อยดูสีท่าไม่ค่อยจะดีก็เอาไปให้คุณหมอที่สุขศาลาเขาดูสมัยแต่ก่อนไม่มีโรงพยาบาล ที่บ้านเกิดอาตมาภาพไม่มีโรงพยาบาลเขาเรียกว่าสุขศาลา หรือว่าสถานีอนามัยนะคุณโยมเล็กๆพอไปให้คุณหมอดูเนี่ยหมอก็ไม่ใช่ว่าหมอจริงๆเป็นพยาบาล สมัยโบราณเนี่ยนานๆคุณหมอจะมาจากเมืองใหญ่สักทีหนึ่งที่สุขศาลาก็จะมีพยาบาลประจำอยู่ เขาก็บอกว่าโอ้ไม่น่าจะอยู่รอดเนี่ยคุณโยม ไม่น่าจะอยู่รอดคงจะไม่นานหรอก3 วัน 7 วันนี้ก็คงจะไปแล้วหมดลมละ นี่คุณโยมอดีตชาติเนี่ยคงจะทำกรรมไว้เยอะ คงจะเบียดเบียนสัตว์เยอะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ยืนยาว คุณย่าไม่ย่อท้อนะคุณโยมหมอบอกว่าไม่ได้แล้วเนี่ยอุ้มไปที่วัด ไปให้หลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็คลี่ผ้าสังฆาติ พระท่านจะมีผ้าสังฆาติคลี่ผ้าเอาผ้าสังฆาติห่อ เอาวางไว้บนตักพระพุทธรูป สวดมนต์อธิษฐานจิตถวาย ไว้ในบวรพุทธศาสนาหลวงปู่บอกกับคุณย่าว่าไม่ต้องเอากลับแล้วเนาะไม่ต้องเอาไปเลี้ยงแล้วนะถวายเลย อ้าว ตามโบราณประเพณีล้านนาเนี่ยถ้าเอาลูกหลานไปถวายพระที่วัดเนี่ยเขาก็จะต้องบูชาคืน2 บาท 3 บาทสลึง50ก็แล้วแต่กำลัง ถวายเสร็จเรียบร้อยครูบาอาจารย์มัดข้อไม้ข้อมือก็ใส่ซองบูชาคืนเข้าตอกดอกไม้ใส่พานใส่ขัน บูชาคืนไปเลี้ยง2 บาท 3 บาท แต่หลวงปู่ท่านไม่ให้บูชาคืนและท่านก็บอกว่าฝากมึงไปเลี้ยงก่อนเน้อ แล้วเดี๋ยวโตค่อยเอามาไว้วัดคุณโยม พอได้4 ขวบ 5 ขวบหลวงปู่ท่านก็เริ่มทวง คุณย่าก็เอาไปถวายพอมาอยู่วัดเนี่ยคุณโยมตั้งแต่เด็กๆหลวงปู่ท่านก็บอกว่าเวรกรรมมีเยอะเจ้ากรรมนายเวรเยอะอกุศลกรรมในอดีตเยอะ เนี่ยก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรในอดีตชาติเนี่ยคุณโยม ถ้าจะให้สุขภาพดีหายจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ทำดีทำดีสู้กับกรรมดังที่สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านบอกเนี่ย การทำความดีของอาตมาภาพทำด้วยอะไรสวดมนต์หลวงปู่สอนสวดมนต์ อย่างมึงเนี่ยต้องสวดมนต์ตอนเด็กๆก็ไปนั่งใกล้ๆหลวงปู่หลวงปู่สวดอะไรเราก็ประนมมือ4 ขวบ 5 ขวบเนี่ยคุณโยมได้มั่งไม่ได้มั่งอ่านหนังสือก็ยังไม่ออกเลย อาศัยความจำอันไหนท่องได้ก็ท่องอันไหนท่องไม่ได้ก็เงียบประนมมือนะคุณโยม ทำอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งว่าโตขึ้นมาอายุ 16 17ไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่มันเคยเป็นเยอะๆเนี่ยนะคุณโยม ก็ค่อยๆระงับดับหายไปทุเลาเบาบางไปค่อยแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น จนกระทั่งว่ามันหาย พอมันหายหลวงปู่ก็บอกว่าเนี่ยดีแล้วเจ้ากรรมนายเวรเขาอโหสิกรรมแล้ว เนี่ยคุณโยม ถ้าหากว่า เรารู้ตัวเราว่าเรามีวิบากกรรม วิบากกรรมก็คือความยากลำบากของเรานี่แหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำรงชีวิต ธุรกิจการงานต่างๆนานาที่มันติดมันขัดเนี่ยคุณโยม ทั้งหลายทั้งปวง ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเรามีความเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของเราหรือว่ากรรมของเรานี่แหละ เป็นตัวส่งผลทำให้สิ่งที่เราประสบพบเจออยู่เนี่ยมันมีอุปสรรคมันมีปัญหา สิ่งที่จะแก้ไข ญาติโยมสาธุชนทุกท่านต้องแก้ไขด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องไปแก้ไขที่อื่นแก้ไขที่ตัวของเรา ด้วยอะไรด้วยการทำบุญกุศลคุณงามความดี บุญกุศลคุณงามความดีก็จะไป ทลายอดีตกรรมที่มันไม่ดีนะให้มันทุเราเบาบาง จางลง สิ่งที่เราทำเนี่ยคุณโยมมันเป็นกรรมชั่วมันก็เหมือนน้ำครำดำๆแล้วก็มันไม่หายไปไหนหรอกอย่างกรรมที่อาตมาทำเนี่ยที่ไม่สบายเนี่ยมันไม่หายไปไหนหรอก มันก็อยู่เท่านั้นเหมือนเรามีน้ำดำๆอยู่ขันหนึ่ง แต่ว่าเราพยายามทำความดีอย่างอาตมาภาพนี่ก็พยายามสวดมนต์ ความดีก็เหมือนน้ำสะอาดที่เราค่อยๆเทผสมกับน้ำดำ ถ้าน้ำสะอาดมันเยอะมันมากกว่าน้ำดำร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าน้ำดำๆเนี่ยที่มันปนอยู่ในน้ำสะอาดเราก็จะมองไม่เห็น เราก็จะไม่เห็นแต่ถามว่ามันมีอยู่ไหมมันมีอยู่แต่มันไม่เห็น ความดีก็เช่นเดียวกันถ้าเราเติมลงไปเรื่อยๆอกุศลกรรมกรรมที่มันไม่ดีก็จะเจือจางไป อย่างที่อาตมาเป็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่าประมาณ7 วันเนี่ยไม่น่าจะรอดแต่ว่าเมื่อขยันสวดมนต์เจริญจิตเมตตาภาวนาก็อยู่ได้ถึงปัจจุบันนี้ กำไรเยอะแล้วคุณโยมอยู่มาถึง50 กว่าปีเนี่ยก็ถือว่ากำไรเยอะ จากที่คุณหมอบอกว่า7 วันตายแต่ตอนนี้อยู่ได้ถึง53 ปีแล้วคุณโยมทุกท่าน ก็ถือว่าทำดีสู้กับอดีตกรรมเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ให้เราทำดี ไม่ใช่ว่าอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิต ก็จะไปโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไม่เคยโทษตัวเอง ไม่เคยตำหนิตัวเอง ตำหนิแต่คนอื่น คนอื่นทำให้ คนนั้นทำให้เรา คนนี้กลั่นแกล้งเรา คนนั้นเบียดเบียนเรา ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราต้องมาพิจารณาดูตัวของเรา ถึงแม้ว่าหลายๆท่านบอกว่าโยมไม่ได้ทำอะไรนะ ปัจจุบันเนี่ยโยมทำดีมาโดยตลอด แต่อดีตชาติของเรามันก็ไม่แน่ อย่างอาตมาภาพเนี่ยยุงตัวก็ไม่กล้าบี้ แต่ว่าสุขภาพไม่ดีก็ย้อนว่าอดีตกรรมของเราที่เคยทำไว้ในอดีตชาติเป็นตัวส่งผลอย่างเงี้ยคุณโยม อนุโมทนาสาธุบุญนะญาติโยมทุกท่านเป็นโอวาทธรรมที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านเคยสอนเอาไว้ ลูกศิษย์ลูกหาจดบันทึกเอาไว้อาตมาอ่านเจอก็นำมาคุยกับคุณโยม ให้เราเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติให้ชีวิตของเราสุขสงบร่มเย็น วันนี้เป็นวันตรุษจีนคุณโยมทุกท่าน พี่น้องชาวจีนเขาก็จะมีการไหว้เมื่อวันวานนี้ก็ไหว้บรรพบุรุษ วันนี้เป็นวันตรุษจีนเป็นวันกินวันเที่ยว เหมือนสงกรานต์ของคนล้านนาเหมือนปีใหม่ของคนไทยเรานี่แหละ ช่วงนี้ก็คนจีนก็จะกินจะเที่ยวจะทำบุญสุนทานกัน ก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆท่าน ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ แล้ววันนี้นะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เวลาประมาณ 6:30 น.ไม่เกิน 1 ทุ่ม อาตมาก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์ให้กับญาติโยมชาวจีน ให้ท่านมีความสุขความเจริญ เดี๋ยวตอนกลางคืนนี้เราจะไม่สวดพระกรรมฐาน จะขอเจริญพระพุทธมนต์ให้กับญาติโยมชาวจีนทุกๆคนให้มีแต่ความสุขความเจริญ จุดเทียนเป็นพุทธบูชาแด่พระอวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์กวนอิม แล้วก็เจริญมนต์ให้กับญาติโยมชาวจีน นะญาติโยมทุกท่าน แล้ววันนี้ดูจากตารางศาสนกิจวันนี้เนี่ยคุณโยมช่วงเช้าไม่มีกิจธุระอะไร เดี๋ยวประมาณ 9 โมง 9 โมงกว่าก็จะได้เจริญรัตนสูตรสืบโหราชะตาให้กับญาติโยมทุกๆท่าน ในวันตรุษจีนวันขึ้นต้นปีใหม่ของญาติโยมชาวจีนวันนี้สวดมนต์ให้ทั้งญาติโยมคนไทยคนจีน ทุกๆคน คุณโยมทุกท่านประมาณ 9 โมง 9 โมงกว่าฉันเช้าเสร็จก็จะไปเตรียมตัวสวดมนต์ ส่วนงานบุญของ Mon Payanaga Raja ก็มีวันที่ 6 7 8 เดือนมีนาคม วันนี้วันที่ 10 กว่าแล้ววันที่ 17 แล้วก็เหลืออีกไม่ถึงเดือนคุณโยมครึ่งเดือนกว่า ช่วงนี้อาตมาภาพก็อาจจะเตรียมงานช่วงตอนบ่ายๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยว่างได้สวดพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร นะคุณโยมทุกท่าน นะก็อาจจะต้องขออนุญาตญาติโยมสาธุชนช่วงเช้าสืบชะตาให้คุณโยมช่วงบ่ายทำงาน เตรียมสถานที่เตรียมความพร้อมต่างๆนานาหลายประการด้วยกัน วันที่ 6 มีนาคมในช่วงตอนเย็น เราจะมีพิธีบวงสรวง แล้วก็เป็นการเข้าพระกรรมฐานอาตมาภาพจะเข้าปฏิบัติอัปปนาสมาธิ ไปอยู่ในหอพระกรรมฐานในหอพระกรรมฐานก็จะมีโลงแก้วกรรมฐานอยู่ใบหนึ่ง เป็นโลงศพที่ทำเป็นกรณีพิเศษ นะพอเข้าไปในหอพระกรรมฐานก็จะเข้าไปนอนอยู่ในโลงแก้วกรรมฐาน นอนในท่าสีหไสยาสน์ ตะแคงขวา เท้าเหลื่อมกันอยู่ในสมาธิอธิษฐานจิตปิดวาจา ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการกระดุกกระดิกไม่มีการถ่ายหนักถ่ายเบา ไม่มีการเปลี่ยนอิริยาบถไม่มีการฉันอะไรเลยแม้แต่น้ำเพียงหยดเดียว อยู่ในโลงแก้วกรรมฐานเป็นระยะเวลา35ชั่วโมง พอเยอะเข้าไปในโลงแก้วกรรมฐานโยมก็จะปิด ประตูโลงแก้วกรรมฐาน จากนั้นก็จะล็อกประตูหอพระกรรมฐานยกบันไดเชื่อม ประตูออกนะคุณโยมหอกรรมฐานนี่จะเป็นหอกรรมฐานกลางน้ำ โยมล็อกประตูเดินลงไปเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะยกบันไดที่เชื่อมหอกรรมฐานกับพื้นดินออก อาตมาก็จะอยู่ในนั้น35ชั่วโมงด้วยกัน ข้างในไม่มีไฟฟ้าไม่มีพัดลมไม่มีแอร์ไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกใดๆทั้งสิ้น จะต้องเจริญสมาธิภาวนาด้วยความแน่วแน่เป็นการทดสอบอธิษฐานบารมี เราอธิษฐานไว้ว่า 35 ชั่วโมงเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า สัจจะบารมีเรารับปากแล้วเราตั้งใจแล้ว เรามีสัจจะจริงหรือเปล่า วิริยะบารมีเรามีความเพียรพยายามจริงหรือเปล่า ขันติบารมีเรามีความอดทนหรือเปล่า เป็นการทดสอบการประพฤติปฏิบัติซึ่งหลวงปู่สอนเอาไว้นะคุณโยมทุกท่าน เป็นการฝึกปฏิบัติตนให้ดำรงอยู่ในศีลสมาธิปัญญา ลองฝึกดูนะคุณโยมและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นมรณานุสติ เนี่ยเป็น รำลึกนึกถึงความตาย พวกเราทุกคนตายเหมือนกันหมด นะแล้วก็จะต้องนอนในโลงศพเหมือนกันหมด ก็ลองไปนอนดูก่อน ว่ามันนอนสบายไหม มันนอนดีไหม นึกถึงความตายเอาไว้ อยู่ในนั้น แล้วก็ในวันที่ 7 เนี่ยคุณโยม ตอน 6 โมงเย็นก็จะมีการสวดมนต์ การพุทธาภิเษกวัตถุมงคล พุทธาภิเษกนะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน มีคุณโยมถาม เราบริโภคเนื้อสัตว์บาปไหม ญาติโยมทุกท่าน การบริโภคเนื้อสัตว์พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทรงห้ามเอาไว้ เคยมีพระเทวทัตไปขอว่าไม่อยากให้พระเนี่ยฉันเนื้อสัตว์ แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่อนุญาตท่านให้ฉันได้ แต่ว่ามีเนื้อสัตว์บางประเภทที่ท่านไม่อนุญาตให้ฉัน เช่นเนื้อมนุษย์ เนื้อเสือเหลือง เนื้อช้าง เนื้อม้า เนี่ยคุณโยมไม่ให้ฉัน แต่ถามว่าถ้าเราบริโภคเนื้อสัตว์เนี่ยบาปไหม มันต้องขึ้นอยู่กับเจตนาที่มาของสัตว์ที่เราได้มานะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ยกตัวอย่างคุณย่าอาตมาภาพ สมัยตะก่อนเนี่ย ท่านก็ลำบาก เรายากจน ครอบครัวที่ยากจน ท่านก็ไปไร่ไปสวนไปนา ไปจับปลามั่ง ไปจับกุ้งจับหอยมั่งเอามากิน นะคุณโยม ถามว่าลักษณะอย่างนี้เป็นบาปไหม ไม่เป็นบาป เพราะว่าเจตนาในการฆ่าไม่รุนแรง ญาติโยมทุกท่านทำไปเพราะว่าความจำเป็นในการดำเนินชีวิตในการดำรงชีวิต เจตนาเราไม่รุนแรง แต่ที่บาปเนี่ยคุณโยม เจตนาในการฆ่าของโยมรุนแรง เช่น เราก็พอมีพอกินอยู่แล้ว เราไม่ลำบากแล้ว แต่ว่าคุณโยมชื่นชอบในการฆ่า ยกตัวอย่างเช่นนายจันทสุกริกนะเวลาจะฆ่าสัตว์เนี่ยมีความกระยิมดีใจ ตีหมูหมูร้องมากเท่าไหร่ก็อุ้ยดีใจมากเท่านั้น นะคุณโยมฆ่าด้วยความอาฆาตฆ่าด้วยความพยาบาทฆ่าด้วยความสนุกสนาน เนี่ยจะเอามาบริโภคหรือว่าไม่บริโภคก็ถือว่าเป็นวิบากกรรม แต่ถ้าหากว่าเรายากจนเรามีความจำเป็นที่จะต้องกิน หรือถ้าโยมไปตลาดเนี่ยคุณโยมทุกท่านหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะสัตว์ที่มันเป็นๆเขาตายหมดแล้วเนี่ยคุณโยมซื้อมาบริโภคเราไม่ได้ฆ่าเองเราไม่ได้ทำเอง ไปตลาดมันมีอยู่แล้วอันนี้ก็อนุโลมปฏิโลมไม่เป็นไรไม่ถือว่าเป็นวิบากกรรมอะไร ก็ตอบให้คุณโยมง่ายๆแบบนี้นะญาติโยมทุกท่าน วันที่ 7 ตอนกลางคืนประมาณ 6 โมง 7 โมงเนี่ยเราก็จะมีการปั้นพระพุทธรูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจสัมฤทธิผล ที่หน้าองค์พระมหาเจดีย์และพวกเราญาติโยมก็จะได้ปฏิบัติเนสชิกขธุดงค์นะญาติโยมทุกท่าน เราจะได้ปฏิบัติเนสชิกขธุดงค์ช่างเขาก็จะปั้นพระพุทธรูป พวกเราก็สวดอิติปิโสตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปถึง 6 โมงเช้า ก็หยุดเป็นช่วงเป็นระยะเป็นตอน และตลอดทั้งคืนก็มีการกวนข้าวมัทุปายาตตอนเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 8 อาตมาภาพก็จะออกจากพระกรรมฐานแล้วก็มาทำพิธีถวายข้าวมัทุปายาตบรรจุหัวใจพระเจ้าทันใจที่คุณโยมช่วยกันสวดมนต์ตลอดทั้งคืน จากนั้นก็จะมีการสืบโหราชะตาทำบุญครบรอบ 10 ปีแห่งการสร้างธรรมสถาน Mon Payanaga Raja ครบรอบ 6 ปีแห่งการสร้างองค์พระมหาธาตุเจ้าเจดีย์ เนี่ยคุณโยมทุกท่านเราก็จะมีการถวาย อย่างสังฆทานแด่พระเจ้าพระสงฆ์ถวายทุนการศึกษาแด่สามเณร ทุนการศึกษาสามเณรก็ยังขาดเจ้าภาพอีกหลายทุนญาติโยมท่านไหนจะถวายก็ทุนละ 2,000 บาทหรือว่าทำตามเจตนา และมีการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน ก็ทุนละ 2,000 บาทเหมือนกันถ้าโยมมีปัจจัยเยอะโยมอาจจะรับคนละทุนหรือว่าทำตามกุศลเจตนาของคุณโยมเท่าที่เราจะทำได้ จากนั้นก็จะมีการทอดผ้าป่าอาจาริยบูชา 100 กอง กองละ 10,000 บาท เพื่อเป็นการสมทบทุนในการสร้างพระมหาเจดีย์ หรือว่ากองละ 2,000 บาทก็มี กองเล็กๆ กองละ 2,000 บาทก็ถวายสร้างพระมหาเจดีย์ ญาติโยมท่านไหนจะร่วมบุญก็เจริญพรตามที่คุณโยมปรารถนา แล้วก็เจริญพรญาติโยมท่านไหนจะมาตั้งโรงทานมาร่วมออกโรงทานมหาบุญมหากุศล วันที่ 8 ก็เจริญพรมาได้ขอให้คุณโยมแจ้งความประสงค์ เจ้าหน้าที่เขาจะได้จัดเตรียมโต๊ะเก้าอี้ เขียนป้ายติดเอาไว้ว่าโยมชื่ออะไรโรงทานอะไร เนี่ยญาติโยมทุกท่านเป็นข้าวต้มข้าวหนมอาหารการกินเป็นน้ำส้มน้ำหวานน้ำดื่ม สามารถที่จะเอามาทำโรงทานด้วยกันได้ หรือว่าโยมมีวัตถุดิบโยมมีผักมีผลไม้มีไข่ไก่น้ำมันพืชเครื่องปรุงรสต่างๆโยมเอามาถวายก็ได้ทาง Mon Payanaga Raja ก็มีแม่ครัวจิตอาสา คอยที่จะนำเอาของที่คุณโยมมาถวายเนี่ยมาทำอาหารการกิน โรงทานของ Mon Payanaga Raja จะเปิดตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 8 4 5 6 7 8 5 วันด้วยกัน เพราะว่าก่อนงานก็จะมีญาติโยมมาช่วยเตรียมงานมีลูกพระลูกเณรมาช่วยเตรียมงาน ก็จะทำโรงทานตั้งแต่วันที่ 4 เป็นต้นไป ส่วนวันที่ 8 นั้นเป็นวันสุดท้ายมีอะไรเท่าไหร่ก็จะต้องขนทำให้หมด เพราะญาติโยมจะเดินทางมาร่วมบุญเป็นจำนวนเยอะก็แจ้งให้ญาติโยมสาธุชนได้รับทราบตามนี้อนุโมทนาสาธุบุญคุณโยมสว่างแล้วอาตมาขออนุญาตไปทำศาสนกิจอื่นๆและเดี๋ยวฉันเช้า 9 โมง 9 โมงกว่าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมก็จะมาเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราชะตาในวันตรุษจีน Happy Chinese New Year 万事如意恭喜发财身意兴隆平平安安เฮงอ่องหวด ก็อนุโมทนานะคุณโยมนึกไม่ออกแล้ว ว่าคนจีนเขาว่ายังไงเมื่อกี้ยังนึกออกอยู่ขออนุโมทนาสาธุอวยพรให้ทุกท่านจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันได้แก่อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ good luck good health good money good family เสียเสียนีเมงการาบายุลีกินหวาน ไซโยนาระสบายดีขอเจริญพร